สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์กันนะคะก็คือจะอยู่ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งจะอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถเปิดหนังสือไปหน้า3นะคะถึงหน้า4นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมกันหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเรียนเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์กันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆในอดีตหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เพื่อให้ถูกต้องและน่าเชื่อถือนะคะเราควรใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์ นะคะเป็นการฝึกฝนการค้นคว้าอย่างมีระบบเน้นการรวบรวมข้อมูลกับวิธีการและหลักฐานการตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือของหลักฐานทำให้การแสวงหาข้อมูลเป็นการตีความข้อมูลบนพื้นฐานของเหตุผล นะคะ ซึ่งนักเรียนดูว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยที่เราค้นคว้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะค้นคว้าได้อย่างถูกต้องมีเหตุผลมีหลักฐานอ้างอิงนะคะที่ สามารถเชื่อถือได้นะคะแล้วก็ เป็นเรื่องที่ จำลองเรื่องราวในอดีตได้อย่างใกล้เคียงที่สุด วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นกระบวนการในการแสวงหาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ 1ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะ 1. การกำหนดประเด็นปัญหาหรือหัวข้อที่สนใจ การรวบรวมหลักฐาน การวิเคราะห์ตีความและประเมินหลักฐานหรือข้อมูล 4. การสรุปข้อมูลและเชื่อมโยงข้อเท็จจริง 5. การนำเสนอข้อมูลหรือ ข้อเท็จจริง นะคะก็คือเป็นการนำเสนอนั่นเองนะคะ นี่แหละ เรามาดูในแต่ละหัวข้อกันนะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือมีการกำหนดประเด็นปัญหาหรือหัวข้อที่สนใจนั่นเอง ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องมีการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจนะคะ ที่จะศึกษาค้นคว้าโดยเราเนี่ยจะมีการตั้งคำถามอย่างกว้างๆนะคะ ก็อย่างเช่นท้องถิ่นของเราเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรบ้าง นะคะ ที่มีผลต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คน นะคะหรือบุคคลสำคัญในท้องถิ่นเนี่ยเป็นใคร นะคะ มีสถานที่สำคัญใดบ้าง ชื่อของสถานที่สำคัญในท้องถิ่นนะคะมีที่มาอย่างไร นะคะ มีผลงานสำคัญอะไรบ้างนะคะนี่ก็คือข้อแรก นะคะกำหนดหัวข้อที่สนใจ นะคะ2ก็คือการรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมหลักฐานเนี่ยเมื่อกำหนดหัวข้อที่จะค้นคว้าแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บรวบรวมนะคะหลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้ในการศึกษานะคะก็อย่างเช่นแหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคล นะคะแหล่งข้อมูลที่เป็นสถานที่ แหล่งข้อมูลที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ นะคะแหล่งข้อมูลที่เป็นวัฒนธรรมประเพณี ต่อไปขั้นตอนที่3ก็คือการวิเคราะห์ตีความและการประเมินหลักฐานหรือข้อมูลนะคะเมื่อเรารวบรวมข้อมูลต่างๆได้แล้วเนี่ยต้องมีการตรวจสอบประเมินความน่าเชื่อถือประเมินค่าของหลักฐานและก็ตีความหลักฐานอย่างเป็นเหตุผล นะคะมีความเป็นกลางและปราศจากอคติเพื่อให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือที่สุด นะคะ นี่ไงนะคะเรามาดู อันนี้ก็คือจะเป็นข้อที่3นะคะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล เราก็จะต้องมีการตรวจสอบ นะคะ ตีความอย่างมีเหตุผลประเมินค่าของหลักฐาน เป็นกลางไม่อคติประเมินความน่าเชื่อถือนะคะต่อไปข้อ4การสรุปข้อมูลและเชื่อมโยงข้อเท็จจริง นะคะการสรุปข้อมูลเป็นการสรุปข้อเท็จจริงเพื่อตอบคำถามด้วยการเลือกสรรข้อเท็จจริงจากหลักฐานอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือโดยไม่ใช้ค่านิยมของตนเองไปตัดสินพฤติกรรมของคนในอดีต นะคะ พยายามเข้าใจความคิดของคนในยุคนั้นหรือสมมุติให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในยุคสมัยที่ตนศึกษา นะคะ แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแยกประเภทเพื่อสะดวกในการนำไปใช้ ต่อไปขั้นตอนที่5นะคะก็คือ การนำเสนอข้อมูลหรือข้อเท็จจริง นะคะ ก็คือ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยเป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่ได้ตรวจสอบแล้วมาอธิบายข้อสงสัยหรือประเด็นที่ตั้งไว้นะคะโดยเรียบเรียงอย่างมีเหตุผลมีหลักฐานอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะคะจากนั้นเนี่ยมีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆก็อย่างเช่น การเขียน การเขียนก็อย่างเช่นการเขียนเรียงความ การจัดนิทรรศการ การเล่าให้ผู้อื่นฟังนะคะ หรือว่าเขียนเป็นรายงานในรูปเล่มก็ได้นะคะ จัดเป็นแผ่นพับก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะนักเรียน เก่งมาก 5 ขั้นตอนนะคะ 1 ก็คือกำหนดหัวข้อที่สนใจ 2 ก็คือรวบรวมหลักฐานข้อมูล 3 วิเคราะห์ข้อมูล 4 สรุปข้อมูล 5 การนำเสนอข้อมูลนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ครูไม่มีชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนได้ทำนะคะ นี่แหละนักเรียนดูนะคะ วันนี้ไม่มีชิ้นงานนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย